เหรอ
เราไปหาข้อมูลก่อนบันเทิงเราก่อน
โอเคทวิตเตอร์เลย
อาโบ อาโบพยายามถามถามเลยก่อนหน้านี้มันมีคนเอาไปไปไปคอมเมนต์เราเรื่องบอกว่าให้วางตัวต่างๆเรื่องของการออกมาสัมภาษณ์ต้องเตรียมตัวให้พร้อมต่าง
เสียภาพลักษณ์
เอกอะไรประมาณนี้
วันนี้ไม่มีค่ะ
มันทำการบ้านมา
มันเริ่มเลยเหรอ
ยังไง
ๆยังไงเราไม่ได้ไปตอบกลับเลย
มาเริ่ม
อ่ะช็อตไหนนะช็อตไหนนะ
ไม่มีไม่มีอะไรเลยก็แค่รู้สึกว่าเออเขาก็ในเมื่อเขาพิมพ์ได้เราก็ต้องพิมพ์ได้ดิ
เราพิมพ์ไปว่า
ถ้าความเป็นคนมันเท่ากันค่ะใช่
สิ่งที่เขาเราเราบอกว่าเขาเตือนหรือเขายังไงคะโบ
เขาเตือนเราก็เตือนเขาด้วยเหมือนกัน ว่าจะ คือคนเรามันต้องมีความหลวมๆกันบ้างอะค่ะจะจะมาแบบ
เป็นหมด
ใช่จะมาตึงหมดมันไม่ได้เพราะว่าคนมันก็คือคนนะคะมันจะให้เหมือนกันทุกคนไม่ได้ไม่งั้นโลกมันก็คงไม่วุ่นวายแบบนี้ฮะ
ณตอนนั้นเรามีอารมณ์ไหมแบบ
เรา
ไม่มีเลยค่ะหนูเป็นคน พิมพ์อะไรไม่ค่อยมีอารมณ์อะไรแต่ทุกครั้งที่พิมพ์คิดและไต่ตรองมาแล้วว่าโอเคเขาควรจะได้ได้รับรู้ในในสิ่งที่ที่เราได้ทำลงไป ก็ถ้ามันเลอะมันก็ต้องเช็ดออกหรือเปล่าจะปล่อยให้มันอยู่ ไม่ได้หรือเปล่าเพราะเราสวยขนาดนี้
คือคือเรามองว่านางเอกมันไม่ต้องมีมุมแบบ perfect ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีใคร perfect ค่ะบนโลกใบนี้ คนเรียบร้อยเขาก็ไม่ได้เรียบร้อยตลอดเวลาค่ะเขาแค่รู้กาลเทศะแล้วก็ อะไรที่มันเป็นคนปกติก็ก็ทำบ้างเพราะว่าอย่างที่บอกไปมันไม่ปกติก็เยอะแล้ว เราเป็นเป็นคนบ้างนะคะ
ที่โบพิมพ์ไป
เราพิมพ์ตอบเขาไปว่ายังไง
เอ่อ อะไรสักอย่างอะไรคนเป็นคน เอ่อนั่นแหละค่ะพี่อะไรนะ แม่เอามาอ่านสิ
ธรรมชาติ
เราเราเออ
ธรรมชาติของคน
อ๋อธรรมชาติของคนก็คือคนนะคะอย่า perfect มากมันจะไม่เป็นคนปกติเพราะคนไม่ปกติเยอะแล้วค่ะ
เออตอนนั้นเราฉุกคิดจริงๆ
เออเราเราคิดยังไง
เราฉุกคิดแต่พอเราเห็นคอมเมนต์ของเขามาอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าไม่ได้อะไรเลยแค่แค่รู้สึกว่า อยากอยากให้เขาย้อนนึกไปบ้างว่า คนมันก็คือคนนะคะ ไม่ว่านักแสดงหรือ ใครก็ตามก็คือคนมีค่าเท่ากันสุดท้ายก็ต้องจบในที่เดียวกันอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่า นั่นแหละ อยากให้คิด กันบ้าง
คือคือความเป็นนางเอกคนอาจจะมองคาดแบบคาดหวังเยอะ
ว่าภาพลักษณ์เราต้องดูดี หลุดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่ก็ไม่ได้แย่นะหนูรู้สึกว่ามันไม่ได้แย่มันมันเป็นคำพูดที่ เป็นไลฟ์โคชด้วยซ้ำ
อืม
อืม ให้ ให้คนได้แบบกลับมาฉุกคิดว่า เออว่ะ ทุกวันนี้เราทำอะไรอยู่ ทุกวันนี้เราเป็นยังไงอยู่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่เราทำมัน happy ไหม เรามีความสุขกับสิ่งที่ทำไหม ถ้ามีความสุขก็ทำไป ถ้าไม่มีความสุขก็แค่ถอยออกมาแค่นั้นค่ะ
โบกดดันหรือว่าเซ็งไหมที่แบบจับผิดอีกแล้ว
feedback ที่
ไม่ ไม่กดดันค่ะ ชอบ
ชอบ
รู้สึกว่าแบบ อุ๊ย น่าจับตามอง
อ่าถ้าถูกจับจับจับจ้องอะไรอย่างเงี้ยเธอก็ไม่แบบไม่ได้กัง
ไม่ ไม่กลัว โพสต์ใส่เลย
อ่า
เออ
อ่า
ยอมสาวเวอร์
ที่
เออ ไม่มีใครทำอะไรเราได้
ที่จริง feedback ที่กลับอยากกลับมายังเราหลังจากที่เราพิมพ์ตอบไปแล้วเป็นไงบ้าง
เออโพสต์ไปแล้วเอากลับ
คนเขาก็ค่อนข้างคิดเห็นมาในทางเดียวกับเราเพราะว่ามันเป็น
เดียวกันอ่า
มัน มันเป็นคำที่ค่อนข้าง เบสิก อะค่ะว่า
อ่าฮะ
เออ มัน นั่นแหละ มันก็คนก็คือคนน่ะ
อืม
มันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้อะอืม
ในในมุมมองของโบอะความคนที่เป็นนางเอกอะในมุมมองของเราอะมันต้องเป็นยังไง
ความความ ต้องเป็นยังไง?
เออ
เป็นอะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นตัวเองแล้วสบายใจ แล้วก็ไม่ต้องไปคาดหวัง ขอแค่ชื่นชมผลงานในอาชีพที่เขาทำ หนูว่ามัน มันก็น่าจะเพียงพอแล้วอะ อืม ไม่ ไม่ต้องไปบอกว่า อย่างที่บอกไปตอนนั้นไม่ต้องบอกว่า โอ๊ย อ้วนจัง ผอมจัง ดูที่ผลงานสิ
อืม
ดู ผ ดูที่ผลงานน่าจะแบบดีกว่าไหม อะไรอย่างเงี้ย หนูว่าทุกคนน่ะรู้ เขาแค่แบบว่างก็เลยพิมพ์
ที่จริงโบเป็นคนที่ชอบแยกแยะเรื่องของบทบาทบทบาทในละครกับตัวตนจริงๆแยกออกกันชัดเจน
แยกชัดเจนค่ะ เพราะว่ามันจะใช้ชีวิตลำบาก เพราะว่าจริง ๆ เราก็เห็นตัวอย่างใน ในแบบนักแสดงยุค เอ่อ สมัยก่อนมาก ๆ อย่างเงี้ย ที่แบบว่าจะมีครอบครัวก็ไม่ได้ จะมี
พูดกัน
นู่นนี่นั่นไม่ได้ คุณต้องเป็นนักแสดงที่ทำมาเพื่อตรงนี้ ๆ สุดท้ายแล้วอะ ในปัจจุบันเนี้ยโลกมันเปิดกว้างมาก ๆ เลยค่ะว่า ไม่ว่าจะใครก็ตาม มันก็คืออาชีพอาชีพหนึ่งที่แบบ นั่นแหละ
นั่นแหละเออมันคืออาชีพ
อืม มันคืออาชีพอะใช่ มันคืออาชีพไม่ใช่ตัวตน
ใช่
ความความสตรองล่ะคะ
คือโบจะบอกว่า
โบโบต้องหาความสตรองมาจากไหน เพราะว่ามันถูกแบบ ถูกคอมเมนต์ ถูกติ ถูกมองอย่างนู้นอย่างงี้ตลอดเวลา
อืม หนูไม่ได้ สตรอง หรอก หนู หนูแค่ แค่รู้สึกว่า เราพูดได้อะ เรา เรามีพี่ ๆ ที่คอยแบบสนับสนุนเราตลอด พี่ ๆ ที่แบบคอยมาสัมภาษณ์เรา เราก็โอเค เราพร้อมที่จะพูดให้ทุกคนได้เข้าใจในความเป็นคนมากขึ้น เพราะว่าเนี่ย เออ มันหลายอย่างอะ คน คนนี้ก็ถูกคาดหวังงี้ คนนั้นก็ถูกคาดหวังงี้ สุดท้ายแล้วก็นั่นแหละค่ะ
คือเหมือน
ข้างนอกเขาปลอดภัยกันไหมวะ
แต่
เหมือนเราอยากสร้างมิติใหม่ให้กับนางเอกไหมที่ว่าเออนางเอกก็ควรมีสามารถแบบใช้ชีวิตได้เหมือนคนทั่วไปไม่ต้อง
แต่ยัง
เอ่อ
เป๊ะตามภาพวาดที่แบบคนคาดหวังอะไรอย่างนี้
จริง ๆ ก็ไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมาใหม่ค่ะ แค่ แค่อยากให้คนเข้าใจและเปิดใจมากขึ้นว่า เนี่ยมันคือมันคือ
เข้ามาแค่นั้นเอง
มันคือ
แต่ว่าค่าล่าง
อาชีพอะ เขาทำเพื่อเป็นงานของเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาโบถาม
โบโบโบ โบมีความ มีความแบบ อารมณ์มันน้อยใจ มัน มันลงไปบ้างไหม เวลาที่มันเจอกับสิ่งที่มัน
อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออโดนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อะไรแบบเนี้ย
ไม่ ไม่น้อยใจ เรา เราพร้อมรับฟัง แล้วก็พร้อมที่จะคุยโต้ตอบด้วยซ้ำ การโต้ตอบอะหนูว่ามันไม่ผิด มัน มันคืออธิบายให้เข้าใจแหละ ข้างนอกเขาโอเคกันเปล่าพี่
ถามถึงวันเกิดโอ
ฮะ
ไม่ใช่
เค
เขาแฟนคลับจะเข้ามา
เขา
เดี๋ยว
แฟนคลับเขาจะเข้ามา
ไม่ไม่อันเนี้ยเขาให้แฟนคลับเข้างาน
แฟนคลับเขา
อ๋อเธอจะร้องไห้ทำไมเนี่ย
เออ
ไม่ใช่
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 อะโบ
ฉันปวดตา
อา ต่อเลยอาให้
ถามถึงวันเกิด
ให้ อาให้ ให้แหวนพี่อาเล็ก
ค่ะ อ๋อ ของขวัญวันเกิด คือ เขาชอบอยู่แล้ว เราก็เลย อะ จัดมาให้เขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่นั้นไม่มีอะไร
แต่เซอร์ไพรส์บนเครื่องบิน
ใช่ เพราะว่าเวลานั้นคือเวลาวันเกิดของพี่เขาพอดี ก็เลยรู้สึกว่า เออ อยาก อยากให้ ให้ในสิ่งที่เขาชอบน่าจะแบบ fulfill ในวันเกิดแหละ
เขาบอกว่าเขาประทับใจมาก เพราะว่าเขาไม่คิดว่าเราจะเตรียมให้เขา เพราะมันอยู่บนเครื่อง อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คนไทยคนแรก
คนไทยคนแรกและคนไทยคนเดียวที่
อา
พูดไปเรื่อย
อา
เออ
เออ ก็ ก็ให้ ให้ไป ก็ให้เป็นของขวัญไป
อา คนแซวว่านี่คือการตีตราจองหรือเปล่าคะ?
ที่จาจองเออ
พักก่อน
อา
จะบอก
แต่
จองมาตั้งนานแล้ว
แบบแสดงความเป็นเจ้าของด้วยการให้แหวน
ไม่ๆ ไม่ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเอาไปแก้อยู่ค่ะ <chuckles>
เออ
อา
ให้เป็น ให้เป็นนิ้วก้อย
เออ
เพราะว่าจะได้แบบสวยมากขึ้น อะไรเงี้ย
ทำไมไม่อยากให้เขาใส่นิ้วนาง
จริง ๆ อะคาดหวังว่า เพราะว่าพี่เล็กอะนิ้วนาง นิ้วกลาง นิ้วชี้อะไซซ์เดียวกัน
อ่า
ก็เลยทำมาให้ แต่ว่าโอเค เขาเลือกที่ว่าเขาจะใส่นิ้วไหน แต่สุดท้ายแล้วมันต้องไปแก้ เพราะว่ามันมีปัญหานิดหน่อย
อืม
เอ่อ ก็เลย เออ ถ้า ถ้า ถ้าเพชร ถ้าพลอยมันเล็กลงอะ ก็ต้องไปอยู่นิ้วก้อยแหละ มันจะได้พอดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เขาบอกว่าเขาถูกใจแล้วนะแต่จริงๆอ่ะไม่ต้องแก้ก็ได้
แก้ดีกว่าค่ะ
แก้ดีกว่าเชื่อโบ
เพราะเพราะเรารู้สึก ว่า ไม่ได้
ไม่ได้
มันคืองานศิลปะเราเห็นแล้วมันก็แบบหงุดหงิดเหมือนกันว่าแบบ
อ่า คุณให้ไม่สบายใจ
ทำไมพลอยมันบิ่นวะ
เออ
อา
ทำไมอะไรนิดหนึ่ง อะไรเงี้ย แต่ว่าที่ร้านทำดีมาก ๆ ค่ะ ร้าน ร้านเพื่อนพี่เล็ก
แต่เขาบอกว่าไม่ต้องมีแหวนก็จองได้
ก็จองได้ก็จองเออ
จองยัง
ยังไม่จอง
อา ทำไมคะ?
ไม่เอา ยังไม่จอง
ทำไมอะ
ทำไม
ไม่รีบ
อา
เออ
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคต
ถ้าจองจะใช้แหวนไหมคะ?
ไม่รู้
อา
มัน ไม่อยาก ไม่อยากพูดเยอะอะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ ตอนจบมันจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ ถ้าพูดเยอะไปเดี๋ยวมันจะแบบ
อา เดี๋ยวเก็บไว้นะอา
อะอะไรอย่างงี้
เธอทุกวันนี้เธอยังไม่มั่นใจอีกเหรอ
คือยังไงจ๊ะ
ความมั่นใจอะที่มันมีอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ไม่อยากพูดเยอะว่าฉันจะนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย ถ้า ถ้าสุดท้ายแล้วมัน มันเกิดอะไรขึ้นมา
อ่า
คำพูดนั้นน่ะ มันจะได้ไม่ต้องมาตีเรา
โอเค โอเค
โอเค
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณ
อ่ะ
ครับ
ครับ
ได้